เอาแล้วทุกคน มีอะไรอยู่ข้างล่างอะ เอายังไง เอ้ย
ก็
ทุกคนลองมอง
โอ้นี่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 
มีอะไรอะ
คือ
มีอะไรอะ
ตัวนี้คือ ตัวอะไรอ่ะ
คือ ไหน
มันอยู่นี่
อยู่ไหน
เนี่ย
ทุกคนเราต้องยิงอะไรหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยว
แล้วกลางคืนก็เข้ามาถึงพวกเราแล้ว ไหน
เดี๋ยว
เขาให้คุยกับตัวนี้ ทุกคน ลองมากดคุยกับเขาดูไหม เอ๊ะ คุยแล้วได้การว่ายังไง เฮ้ย คุณซันเซ็ตไปไหนไปไหน
จะลงไป
จะลงไปข้างล่างเหรอ
ลงไปข้างล่างมีผีนะ
เอาแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น
ข้างล่างมีปีศาจนะ
เฮ้ย
คุณมีไม่กล้าลงไป
เขาบอกให้คุยอะไร เอ๊ะ
เอา
ไปดูกันไหม
เห็นอะไรแวบๆคุณแม่ไม่ไม่ต้องลงไปนะ เผื่อ
มีอะไรเกิดขึ้นในที่แห่งนี้เนี่ย
เผื่อเจอปีศาจ เผื่อเจอปีศาจตรงนั้นปีศาจ
เอ๊ะ แล้วดวงตาดวงนี้ล่ะ
ไม่ไม่
เอาไว้ดูไง ว่าคุณซันเซ็ตอยู่ที่ไหน
คือ เผื่อเจอปีศาจ
นี่คือเพื่อนในเกม เอ๊ะ มีใครงงบ้าง เอ๊ะ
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 คุณแม่มามาตรงนี้คือเจอ The Killer แล้ว ที่สงสัยนี่คือ
ไหน
The Killer
จริงเหรอ คุณซันเซ็ตอยู่ตรงไหนนะ
เขาเรียกว่า
ลงข้างล่างเหรอ
มีหิมะกลายพันธุ์ เดี๋ยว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 
นั่นน่ะเหรอ
ไม่มีใครเจอเลย
เฮ้ย นั่นไง เจ้าบอส เฮ้ย คืออะไรอะ แล้วเพื่อน เพื่อนมีปืนได้ไง
โอเค
เขาให้เราเดินเก็บของที่อยู่ตรงนี้ ทุกคน มาเก็บให้ได้ จังหวะนี้แหละ คุณทีวีลงมาหรือยัง เดินเก็บอาวุธเร็ว เป็นกลางคืนที่มีดาวเยอะมากเลยนะคะ มีใครยังไม่นอนบ้าง มาอยู่ในเกมกับพวกเราได้
ไม่ได้ไก แล้วเรา
พวกเรามาจาก My Farmy ศูนย์แปด
มันขึ้นมา
เฮ้ยตัวนั้นหรือเปล่า
ตัวนั้นมันขึ้นมาบนบันไดแล้วนะ
ข้างล่างมีตัวสีขาวตัวใหญ่
นี่ขึ้น ไม่ได้ขึ้นมาบนหลังคาแล้ว
เราต้องทำยังไง
ไม่ได้ขึ้นมาบนหลังคาแล้ว
เพื่อนกำลังไปสู้อยู่เหรอ
ไม่ได้ขึ้นมาบนหลังคาแล้ว
ไหนคุณซันเซ็ต
อยู่บนหลังคา
เราต้องดูก่อนว่าคุณซันเซ็ตอยู่ที่ไหน
อยู่บนหลังคา
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนั่นไงคุณซันเซ็ต
อยู่บนหลังคาไว้
เฮ้ยคุณซันเซ็ตอยู่บนหลังคาซะงั้นงั้นเราขึ้นบันไดตรงนี้ไปสิ
ไม่รับเผื่อโดนตกลงมา
ขึ้นบันไดตรงนี้ไปเราจะขึ้นไปบนหลังคาได้หรือเปล่าเฮ้ยทุกคนนี่มันเหมือน Survive the Killer เลย
เตะ
แล้วแล้ว
เตะ
เพื่อนไปไหนกัน
ตกลงมา
ขึ้นบันไดมาเลยนี่ไงคุณซันเซ็ตอยู่นี่โอ้มาดูที่ระเบียงสิไปแอบบนหลังคากันเถอะไปเลย
พระเจ้าช่วย
เฮ้ยมีคนแอบบนหลังคาด้วยทุกคน
พระเจ้าช่วย
พระเจ้าช่วยด้วย
พระเจ้าช่วยมันมีสองตัวแท้ๆมันมีสองตัว
โอ้ยแท้ๆคือตัวไหนบ้างตัวข้างล่างสีขาวกับอีกตัวหนึ่งล่ะ
กับอีกตัวหนึ่งที่ที่อยู่บนที่อยู่ตรงชั้นด้านบนอะ
เฮ้ย
อย่าลงไปนะคุณแม่โอเคทีนี้ว่าจะต้องแอบดูสักหน่อย
ไหนขอมาแอบดูด้วย
สีฟ้าเออแอบดูตัวเองครับจากนั้นนี้สีขาวอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
เราต้องลงไปสู้หรือเปล่าทุกคน
อ๋อนี่ไงบันได
เอายังไง
นี่ไงบันได
จริงด้วยเอ๊ะเอ๊ะมีการต่อสู้กันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว
มีใครจะไปช่วยเพื่อนสู้บ้างไปลงไปเลย
ย่า
ว้ายนี่ไงเจ้าตัวนี้ทุกคนยิงโอ้
ปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ปืนไปปืนแม่ไปเอามาจากไหน
ย นั่นน่ะสิละปืนละอ้าอ้าอ้าเขาให้เราเดินเก็บป ปืนจนกว่าเราจะเจออาวุธแน่เลย นี่ไง ทุกคนลองดูสิ
จริงๆไม่กล้าขนาดนี้ยังไม่กล้าลงไปเลย
เราต้องเก็บจนเราจะได้ปืนใช่ไหม
ขนาดนี้ยังไม่
อ้า
กล้าลงไปเลยขนาดนี้ยังไม่กล้าลงไปเลย
ต้องลงมาถึงจะรู้นะคะ ต้องลองถึงจะเข้าใจนะคะ เสี่ยงทุกทาง เออ ขอให้ได้เจอสิ่งที่ดี ไหน ทุกคนเราได้ปืนหรือยัง
แล้วกลัวเหมือนกัน
เอ๊ะ อันนี้คือปืนหรือเปล่า เอ้ย เรามี skin ด้วยอ่ะเพื่อน เดี๋ยวเราลองมากันไหม
คุณแม่สกินคือตรงไหน
กดตรงนี้ค่ะ ที่กระเป๋า แล้วก็กดตรงรูปเทียน ทุกคนลองเลือกดูสิ จะให้คิตตี้มาใส่อันไหนดี เออ
ใส่เป็นรูป
อันแรกเลย นี่ ก็คือเป็นของถือค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกระเป๋าอีกรอบ แล้วมีปืนไหมนะ เรายังไม่เจอปืนเลยอ่ะ
จนตอนเช้าแล้ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไร นี่ไง
เช้าสดใส
ทุกคน อันนี้คือของถือ เฮ้ย เจ้าตัวนี้ยังอยู่
เช้าสดใส
เราต้องเดินเก็บของก่อน เฮ้ย เพื่อนหรือเปล่า
แบบหนึ่งแล้วเราไม่ได้ไปเก็บเลื่อยมาจากไหนอ่ะ
มีมี เปิดกระเป๋าใหม่ แล้วเราก็เลือกเหมือนเดิม แต่ตรงนี้เหมือนเดิม เมื่อกี้คือเอาเลื่อยตรงนี้ <laughs> ชึบ แล้วมันสู้ได้ไหม เราไปลองกันเลย เหมือนว่าเราต้องเดินเก็บ skin นะคะ ไอ้กล่องกล่องเนี้ย คือสิ่งของที่เขาอาจจะ random ให้กับเรา อย่างที่หนูจ๋าถือเนี่ย มันอาจจะเป็น skin เฉยๆ หรือมันอาจจะเป็น
เฮ้ย
อาวุธก็เป็นได้
เจ้าเจ้านี่ไปตายแล้ว
เฮ้ยไหน นั่นแหละ
เจ้า
นั่นแหละ เอาไปใช้ได้ไหม
เจ้าบอสตายแล้ว
ตายแล้วใช่ทุกคน ดินแดนแห่งความสงบสุขกลับมาอีกครั้ง
แต่ยังไม่สงบสุขเท่าไหร่
เออ ต้องรอคนมาช่วยพวกเราก่อน ชึบ ตรงนี้
เพราะว่าบอสตายแล้ว แต่บอสมันก็ยังเกิดใหม่ได้บางครั้ง
เอ๊ นี่ทุกคนเรามีสัตว์เลี้ยงแบบนี้เลย ดูดิคุณแม่ถือเจ้าหัวกะโหลก
คุณแม่เห็นเห็นบอสไปบอสขึ้นไปได้หมดแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว เห็นแล้ว เอามันยังไม่ได้ตาย <laughs> มันอยู่ตรงนั้น อะไรกันเนี่ยเกมนี้
บ้าเอ้ยขึ้นมาเลย
เฮ้ยคุณซันเซพูดคำอุทานออกมาไม่เป็นไร
ขอให้ ขอให้ที่นี่สงบสุขกลับไปเหมือนเดิม
เย้ทุกคนต้องมาช่วยเราให้สงบสุขได้นะ
แม่ดีบีดีบี
ฟังเสียงของพวกเราด้วย
ดีบีว่าวิวิวิธีการวิ่งของบอสคือวิ่งแบบนี้ดู
ไหน เฮ้ยจริงด้วยนี่มันเหมือนท่า action ใน Roblox เลยอ่ะท่า emotion นั่นเอง
แล้วถ้าต่อสู้คือ
โอ้โห มันคือเดินแบบอย่างนี้เลยค่ะ
แค่โดด ดับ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 
เฮ้ยเฮ้ยระวังทุกคนมันอยู่ด้านหลังของเราเราเปลี่ยน skin ได้อีกนะ ก็เลือกที่เดิมตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดคำว่า skin เนี่ยเลือกได้ทุกอันเลย อ่ะเราต้องไปเก็บของที่อยู่ตรงพื้นเนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวก็ใส่ให้ดูค่ะ
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
อันนี้เป็นกระต่ายดูดิเราเลี้ยงกระต่ายผี
นี่แหละนี่แหละ
เย้ ดูนี่คือลูกของเจ้านั่นหรือเปล่าเนี่ย
ไปไปลุก
เราจะจะเจอปืนไหมวันนี้ เขา <laughs> อยากได้อาวุธนะคะ ของหนูก็คืออาวุธเหมือนกันนะ
ไปไป แม่ลูกของเจ้าด้านคืออันนี้
เฮ้ยใช่ไหนลองถือมันให้ดูหน่อย คุณซาเซตอยู่ตรงไหน ดูสิเราถือเจ้าเบบี้ของเขาอยู่ นี่คือลูกปีศาจหรือเปล่า
ไม่ไม่ baby ของเขาคือ
เอ๊ะ
ไม่เบไม่ไม่ baby ของเขาคือแบบนี้
เหมือนพวกเรามา
ไม่ไม่ baby ของเขาคือแบบนี้
เฮ้ยใช่คุณซาเซตหมายถึงตัวไหนขอดูหน่อยนะ เอ๊ะ คุณซาเซตถืออะไรอยู่ขอไปดูนี่ไงเนี่ยคุณซาเซตบอกว่าลูกของเจ้านั่นคือตัวนี้ไหนคุณซาเซตลองชูขึ้นมาสิ อ๋อ ใช่เลย เจ้านั่นก็เลยอาละวาดใช่ไหม
แล้วก็เลยอาละวาดของไก่พันธุ์ไง
เดี๋ยวก็คือตัวนี้
แล้วมันไก่พันธุ์กลายเป็นแบบนี้ไง
เอ๊ะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นปีศาจสุดน่ากลัวไป
ใช่ใช่
ไม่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 คือคือมันจะใส่รองเท้าของดีบีมันอยากให้มันโตแบบ
เออจริง
แบบแบบนั้นอะ
หรือว่าคุณดีบีใส่รองเท้าของลูกของมันอยู่หรือเปล่า เป็นรองเท้าน้ำแข็งนะคะ ก็ใช้เอาไว้เดินในหิมะได้นั่นเอง ฮึดตอนนี้ใส่ชุดนักเรียนมาต้อนรับวันครูนะคะ เอ้าฮึดฮึด ฮึดฮึด
มาแม่ขึ้นมาได้หมดเร็ว
ได้ได้เดี๋ยวขึ้นไปหาคุณซันเซ็ตก่อนนะ เอ๊ะ ไปไป เราจะได้เจ้าเบบี้ของเขามาแล้ว แล้วเราจะไม่คืนด้วย นี่แน่
มันก็จะกลายพันธุ์ได้
แน่ อ้า ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ดีบีเดี๋ยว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 
เอ๊ะ
ถ้ามันมาแม่เราคือจบเลย
เฮ้ยอย่าให้มันมาแบ้เรา
ไม่ไม่ถ้า
ขึ้นไปบันได
ถ้า ถ้าตัวที่เราถืออยู่แล้วแล้วมันกลายพันธุ์เป็นเป็นตัวอะไรแล้วแล้วแล้วมันอยู่อยู่ในตัวเราเสร็จเลย
อ้าย นี่ไงดูดูหน้าของเจ้าลูกของมันสิ
มาแม่เรา ไม่ไม่ ไม่ไม่ถ้าถ้าลูกของมันมัน
คุณดีบีอยู่ตรงไหนอะ
มัน ไม่ไม่ถ้าถ้าลูกมันมันมันโตแบบแบบแบบนี้แล้วแล้วแล้วมันกินได้นะก็คงจะแปลกใจแหละถ้ามันกินเราได้นะ
มาแล้ว เฮ้ย ดีบีอยู่หลังคาใช่ไหม
เกมเพื่อนไม่ใช่
ไป เราได้ลูกของเขามาแล้ว
ตอนนี้เพื่อนกลัวแล้วนะ
ว้ายเดี๋ยวเพื่อนกลัวเจ้านี่กลายพันธุ์หรือเปล่า
ใช่
เอาแล้ว ทุกคน เราจะพาไปดูเจ้าเบบี้แฝดกัน อันนี้คือตัวที่สองที่เราถืออยู่ มีใครรู้บ้างเนี่ย เจ้าเนี่ย
ดู
เนี่ย เจ้าเนี่ย ไป
ดูดู
มันมันขยับลูกตาได้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย คุณดีบี การขึ้นบันไดมันก็ ไม่ยากแต่ว่าการขึ้นหลังคานั้น เราวางเจ้านี่ก่อน เฮ้ยกลางคืนมาถึงอีกแล้ว
คุณแม่ดูดูหน้ามันนะ
ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวขอไปดูหน้ามันใกล้ๆ คุณจะเซ็ตเราก่อนนะ มาแล้วคุณจะเซ็ตอยู่ตรงไหน เฮ้ย มีเพื่อนจับเจ้าลูกของมันมาด้วย นี่ ทุกคนเราได้เจ้าเบบี้มาแล้ว ระวัง
หน้ามันโคตรน่ารัก
นั่นนั่นคุณซันเซ็ตอยู่ตรงนั้น
แต่ว่าหน้ามันจะโคตรน่ารักแต่มันก็กลายพันธุ์ได้อยู่ดี
เฮ้ยนี่ดูสิ มันจะกัดทุกคนได้อ่ะ
ไม่ไม่กันก็เราขึ้นไปโชว์หน้าบนกัน
ได้ได้ ไปไปไป เนี่ยมีเพื่อนจับเจ้านี้ได้ตัวหนึ่ง ดูดิ คุณซันเซ็ต เพื่อนเราก็ล่าเจ้าตัวนี้มาได้เหมือนกัน เอ๊ะเพื่อน เนี่ย baby ของ monster
เพื่อนมาหุ่นยนต์
with me ดูเวลามันอ้าปากหิวนมดิ ว้า อะไรกัน
ดูดิมันน่ากลัวมาก
เออ ทุกคนดูดิ มีใครเห็นหรือยังเนี่ย ว้า ถ้าจิ้มไปที่ตัวมันจะอ้าปาก คุณสเต็มมายืนตรงนี้ได้ไหมคนเยอะ ตรงนี้ตรงนี้ ว้า ทุกคนดู ว้า ว้า
มันสามารถกินคนได้ทั้งคนเลยนะ
ใช่ดูปากของเจ้านี่ดิ
ดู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 ดิ ปากใหญ่กว่าหัวที่พี่เกตอีก
โอ้โห ใช่ อ้า
ปากใหญ่กว่าหัวแม่อีก
ดูดิ
ทุกคนแล้วมันนี่ปากใหญ่กว่าหัวที่พี่
เฮ้ย ว้า นี่เพื่อนบอกว่าเพื่อนก็จับมาได้ ว้าทุกคนมีเจ้าตัวนี้กันหมดแล้ว